หาเงินแซลมอนค่ะ
ซวบเข้าไป
ร้อยค่ะกับปูม้านะคะหมึกไข่กุ้งสุกแซลมอนค่ะส้มค่ะกินได้ทั้งเปลือกเลยจ้ะ จ้า คล้ายๆแต่มันจะออกเปรี้ยวแล้วก็อมหวานแล้วก็ซ่าที่เปลือกมันกินได้ทั้งเปลือกค่ะลูกค้า
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่ร้านเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับตอนนี้ก็บรรยากาศฝนตกๆเลยนะครับ สำหรับใครจะมาหาเจ๊หนึ่งนะครับเจ๊หนึ่งหยุดทุกวันจันทร์กับอังคารนะครับเปิดร้านตั้งแต่สี่โมงถึงสองทุ่มครึ่งนะครับ สี่โมงถึงสองทุ่มครึ่งนะครับอาจจะเลทนิดนึงประมาณสามทุ่มนะครับ มากันได้นะครับ
นี่นะตัวอร่อยนะรู้ไหม สวัสดีค่ะอยู่กับร้านเจ๊หนึ่งนะวันนี้ท่ามกลางสายฝนเลย ฉ่ำๆกับเมนูแรกเลยหมึกไข่นะคะไข่ปลาผลไม้รวม เผ็ดน้อยนะคะสีสันไม่ค่อยจี๊ดจ๊าดนะ
จะมืดหน่อยนะเพราะว่าฝนตก
มืด <laughs> มันครึ้มครึ้มฝน
ไม่ครึ้มเราตกเลย
มันตกไปรอบแล้วนะรอบนี้เบาๆนี่ นี่จ้ะ เพิ่มนะคะไข่ปลาจ้ะ เราลืมใส่นะ
ลืมอะไร
ลืมส้ม <laughs> ลืมใส่ส้มให้
ตัวสีสันเลยนะ
เราเห็นขาวๆเราก็เลยอยากใส่อะไรเหลืองๆ
เจ๊หนึ่งบอกลูกค้านะบางคนเขาไม่เคยกินอ่ะ
อันนี้กินได้ทั้งเปลือกนะกินได้เลยมันจะซ่าๆเปรี้ยวอมหวานนะคะซ่านิดนึง ส้มทานได้ทั้งเปลือกอ่าเรียบร้อยค่ะเมนูหมึกไข่ไข่ปลาผลไม้รวมจ้า ฉ่ำๆเลย นี่เลย จ้า เมนูต่อไปจ้ะ นี่จ้ะกับเมนูนะคะ กั้งสุกกุ้งสุกแซลมอนไข่ปลา
สั่งแบบนี้ไม่ชิมเขาไม่เรียกชิมแล้วล่ะ สั่ง
ผลไม้รวม ใส่ทุกอย่างนะแต่ไม่เอาองุ่น
จะบอกว่าวันนี้ไม่มีคนเดินเลยนะ
เงียบเลย
เพราะว่าฝนตกนะครับต้องแจ้งงี้
<laughs> เมื่อวานเดินเมื่อวานเดินอย่างเดียวเลยไม่แวะเราเลย เมื่อวานก็เดิน
เมื่อกี้ตกน้ำท่วมไปไปทีแล้วเจ๊หนึ่ง
ตอนนี้ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ
แต่มาเที่ยวกันได้นะครับมีร้านค้าเปิดนะครับตกยังไงก็ขายตลอดนอกจากเขาไม่จ่ายไฟ
<laughs>
ถนนคนเดินประจวบมีศุกร์กับเสาร์นะครับ
แต่เจ๊หนึ่ง
สี่โมงก็เริ่มตั้งเสร็จแล้วนะเจ๊หนึ่งนะสี่โมงเย็นนะ
ใช่ค่ะ
ปิดก็ประมาณสามทุ่มสามทุ่มครึ่งนะครับ ต้องเตรียมแรงมาเดินด้วยนะประมาณสองกิโลได้เจ๊หนึ่ง ร้านค้า ส่วนวันธรรมดาที่ไม่ใช่ศุกร์เสาร์ก็จอดรถตรงข้ามหน้าร้านได้เลยนะครับ มีเส้นเดียวนะครับ
เขียนใส่กระดาษได้เลยค่ะคนสวยจดเลยเดี๋ยวเจ๊ทำเลยจ้ะ เขียนใส่กระดาษได้เลยนะคะ
กับบรรยากาศฝนตกๆไปเลยวันนี้ ถ้าตกเยอะอีกนิดนึงก็ไม่ได้ขายแล้วใช่ไหมนะ เพราะน้ำท่วม
อ่าแล้วก็มาตบท้ายด้วยแซลมอนนะคะ
สำหรับสำหรับออนไลน์สั่งตามกันได้นะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะเลือกเมนูได้นะคะ
หรือว่าแคปภาพมาให้เจ๊หนึ่งก็ได้นะครับ
อย่าทักแบบทิ้งกว้างนะคะ
ทักมาไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะเจ๊หนึ่งนะ
ทักเราไม่ตอบ ใช่ขอให้ตอบอย่างเดียวว่ารับไม่รับค่ะบางทีทักมาเราถามว่าสะดวกรับไหมคะไม่ตอบเงียบหายไปเออใช่เพราะบางทีลูกค้าทักมาหลายคนเนี้ยเราเขาก็รอคิวเราก็เออเผื่อได้คิวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้แล้วงอนกันอีก
อืม เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งเราก็จำกัด
ก็มีดราม่าหลายแบบ
<laughs> ไม่ใช่ไม่เคยใช่ไหม
<laughs> ใช่ประเภทก็บางทีเราถามเยอะเราถามว่าสะดวกไหมรีบทักอย่างนี้เลยเหรอคะอ่าว่าเราอีก เวลาเราไม่ตอบก็ไม่ตอบนะคะ เจ๊หนึ่งก็พยายามตอบทุกคนนะเพราะเราตอบเองเราไม่มีแอดมินนะคะ จ้า เรียบร้อยค่ะกับเมนูกั้งสุกกุ้งสุกนะคะแซลมอนไข่ปลาจ้ะ
อ่าเรียบร้อยจ้ะ
จ้าฉ่ำๆจ้ะ กั้งสุกกุ้งสุกไข่ปลาแซลมอน จ้าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้ะ ฉ่ำเลยนะส้มนี่ เมนูต่อไปค่ะหมึกไข่ไข่แมงดาแล้วก็ไข่ปูจ้ะข้าวโพดไหลบัวนะคะ
ชุมพร รอบที่สองแล้วใช่ไหมครับ
จ้ะ
รอบที่สาม
สี่นี่จะจัดหนักกว่านี้บอกเนี้ยยกร้านไปบ้านเลยนะ <laughs> เดี๋ยวมีพิเศษลาบกั้งนะคะแซลมอนบวกไข่แดงด้วย กินคนเดียวนะ ดูตัวคนหลังกินสินะกลัวใจเลย
ไม่เอาไม่บูลลี่น้อง
อนาคตใครได้เป็นแฟนไม่เหนื่อยแล้ว
หาตังค์ให้กินเหนื่อยนะ
เออ
ว่าตอนนี้เจ๊หนึ่งกำลังเป็นอยู่ใช่ปะเจ๊หนึ่งเข้าใจใช่ไหม
นี่จ้า หาเองจ้ะ ข้าวโพดไหลบัวไข่แมงดา ไข่ปู นี่ ยืนไปยืนมาอย่าเปลี่ยนเมนูนะ <laughs> เออยืนไปยืนมาอาจจะเปลี่ยนเมนูได้นะ จ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่ไข่แมงดาไข่ปูจ้ะโพดไหลนะคะ จ้าช่ำๆเลยจ้ะ เมนูต่อไปค่ะ ธรรมดาก็ไข่ใส่ไข่แดงด้วย ใส่กล่องใหญ่เลย เมนูต่อไปจากกับลาบกั้งพิเศษนะคะบวกแซลมอนบวกไข่แดง ใส่ไปก่อนหนึ่งสเต็ป
เดี๋ยวว่าลูกค้าไม่มีแล้วนะฝนตกเนี่ย โอ้โหน่ากินมาก
มีลาบกั้งนะคะบวกแซลมอนบวก
ใครจะเรียกลาบก็ได้เนาะยำแซ่บก็ได้
อันนี้เป็นลาบ หอมนะน่ากิน ใช่ค่ะ เอาวัตถุดิบทุกอย่างแหละในนี้มาทำเป็นลาบได้หมดเลยจ้ะ ใครอยากใส่อันนี้โรยน่ากินดี
ไม่ได้กินง่ายๆนะเพราะมีฤดูของเขาแล้วเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
ฤดูสั้นด้วยนะครับ
เพิ่มสีสัน
ส้มกินเปลือกหรือส้มคอมคอสใช่ไหม
ทำ ทำคอร์สค่ะ
คอมคอส
จากเมนูลาบกั้งพิเศษนะคะแซลมอนไข่แดงจ้า จุกๆเลยค่ะเมนูต่อไปจ้า แซลมอนหมึกไข่
เผ็ดน้อยเหรอ
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดนะ อย่างนี้ก็ต้องเรียกยำน้ำใสนะ ชัวร์เข้าไป
ร้อยค่ะ กับเมนูแซลมอนหมึกไข่เป็นหลังนะคะ
น้ำใสนะ <laughs>
เมนูต่อไปจ้าแต่สีสวยในน้ำยำ
ส่วนเมนูนี้เจ๊หนึ่ง
กับเมนูกุ้งสุกนะคะปลากรอบแซลมอนค่ะ ผักรวม
ประกอบแล้วโรยไปที่หลังนะครับ
เดี๋ยวให้ลูกค้าไปโรยเองตอนทานนะคะ
ให้ลูกค้ามีส่วนร่วมใช่ไหม
ให้เราไปเราไปแยกน้ำไปโรยไปแล้วถ้ายังไม่ทานแล้วมันไม่
<laughs>
มันจะเหนียวติดไม่น่าทาน นี่แซลมอนจ้าฉ่ำๆ
ทำไมช่วงนี้โซนใต้มาหาเราเยอะจัง
จ้าเรียบร้อยค่ะ กับเมนูกุ้งสุกนะคะแซลมอนแล้วก็บวกผักกรอบจ้าผักรวมจ้า เมนูต่อไปจ้ะ
หนึ่งสอง
เมนูต่อไปค่ะกับเมนูแซลมอนหอยแครงผักรวมจ้า
ฝากอีกทีนะครับสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ที่ไม่สะดวกมาหาเจ๊หนึ่งนะครับ ก็สามารถสั่งออนไลน์กันได้เลยนะครับ สามารถทักไปในเพจได้นะครับ หรือไม่เบอร์โทรก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด นะครับ เราจะส่งนะครับ สองถึงสาม วันนะครับ เป็นรถควบคุมความเย็นนะครับ Inter Express นะครับ บนเกาะก็ส่งนะเจ๊หนึ่งนะ
จ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนูแซลมอนหอยแครงค่ะ
จ้า
จ้าจ้า
เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปกันเลยนะครับ
เมนูปูม้านะคะหมึกไข่นะคะกุ้งสุกแซลมอนจ้า
ขอเช็คเนื้อหน่อยเดี๋ยวเช็คหนึ่ง เนื้อใสเปล่า
ใช่ค่ะ สดทุกตัว
เอากระดาษมาจดกับน้องให้เลยจ้ะน้องอยู่ด้านข้าง
จากด้านนี้เลยค่ะหยิบด้านขวามือหนูเลยค่ะ
น้องแอบอยู่ <laughs> พอดีฝนตก พอดีฝนตกกระเถิบโต๊ะเข้าไปครับ ลูกค้าสั่งไม่ถูกนะครับเอาแบบ
ต่อด้วยหมึกไข่นะคะ
เอาแบบนี้นะครับชอบยังไงก็ใส่นั้นไปเลยนะครับ ส่วนราคาก็มาดูป้ายหน้าร้านได้เลยนะ
ฮัลโหล
ไม่ต้องบอกว่าเอาตามใจแม่ค้าครับเอาตามใจตัวเองครับ
พี่หนุ่มยำอยู่จ้าบอกผ่านได้เลย
พอร้านเจ๊หนึ่งมีทั้งหมดสิบสามอย่างก็เลือกใส่ได้ตามใจชอบเลยนะครับ ส่วนผักนะครับใครกินผักแบบไม่เลือกนะครับก็เอาบอกผักรวมก็ได้ก็ได้นะครับเพราะว่ามีผักรวมก็มีมะม่วงข้าวโพดไหลบัวนะครับ
ปูเหรอปู
ปู
ได้ไหม
มันมีไม่เต็มร้อยตัวหนึ่ง แต่เต็มร้อยสองตัวแต่โลละห้า
เอา เอาแค่สองร้อย ตัวใหญ่เลยเหรอ ถ้าตัวใหญ่มากก็ไม่เอาอ่ะ
ตัวใหญ่มาก
อืมไม่
สามตัวเนี่ยโลสาม
ไม่เอาอ่ะ มันใช้ไม่ได้ไงเราไม่ได้กำหนด งั้นไม่เป็นไรบอกพี่หมู
อ๋องั้นไม่เป็นไรค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่ามันมันตัวใหญ่ไปเลยไม่ได้
มันไม่ได้ขนาดที่เราคำนวณให้ลูกค้าลูกค้าไม่เอาใหญ่เกิน
โลสามก็ต้อง
อืมตัวละสองตัวโลสามเหรอใหญ่
ตัวโลสามแต่อีกโลไม่แน่นนะ
เราก็ไม่เอาอ่ะ
ก็สองตัวก็หกโลแล้ว
อืมแปดขีดอ่ะตัวละสี่ขีดอ่ะ จะเป็นผลไม้รวมนะคะอันนี้ หมึกไข่ จบนะ
เนื้อใสมากดูปูอ่ะ
ขายด้วยแซลมอนค่ะ
อย่างเงี้ยเขาก็เลือกใส่ได้ตามใจชอบแบบที่เขาชอบอะครับพี่ จดด้านข้างกับน้องได้เลยนะจ๊ะ วันนี้ฝนตกไม่ต้องแย่งนะครับไม่ ไม่เยอะ <laughs> คิวไม่เยอะนะจ๊ะวันนี้ นี่นะครับ ซวบเข้าไป อันนี้ถือว่าซอฟต์ๆนะเจ๊หนึ่งนะ ต้มคำคอสนะครับ กินเปลือกนะ
อันนี้ไม่ยกร้านค่ะ เรารวมแล้วแต่เราเลย เราเลือกเองได้ แต่บางอย่างมันจะใส่กระปุกเล็กไม่ได้ พี่หนึ่งต้องขยับกระปุกให้ จ้ะเรียบร้อยค่ะ กับปูม้านะคะหมึกไข่กุ้งสุกแซลมอนค่ะ ส้มค่ะ กินได้ทั้งเปลือกเลยจ้ะ จ้า คล้ายๆ แต่มันจะออกเปรี้ยวแล้วก็อมหวานแล้วก็ซ่าที่เปลือก มันกินได้ทั้งเปลือกค่ะลูกค้า ของใครเอ่ยเมนูเนี้ย น่ากินมาก ต่อไปอีกค่ะ กับปูม้าหอยแครงไข่ปูหมึกไข่ค่ะ ปูไซส์ปูไซส์สามร้อย ปูตัวใหญ่มากอะ
สดนะ สดใสในเนื้อใสกิ้ง
อีกเมนูหนึ่งก็เป็นปูม้าสดปูไข่ปูหอยแครงหมึกไข่ แต่อันนี้ใส่ปลาร้า เป็นข้าวโพดมะม่วง
แป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงนะจ๊ะ บินนี้สามเมนูใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
สองเมนู
สองเมนูอีกแป๊บนึงนะจ๊ะ
ปูตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากใช่ไหม
ไม่มีเล็กเลยอะวันนี้
สามตัวโลแล้วนะ มองในกล้องมันจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ใช่ไหม ตัวจริงใหญ่มาก
ปูเท่ากันนะเดี๋ยว
เจ๊หนึ่งทำมือหน่อยขอมือหน่อยใหญ่ไหม ใหญ่จริงนะ
ใหญ่จริง นี่เดี๋ยวจะบอกว่าโกหก
เราไม่ได้ใช้ปูฟิตนะ
ต้องถามหน้าร้านใหญ่ไหมคะ
ใหญ่
แม่ค้าหรือปู ใหญ่จริงนะ
เราใช้ปูสดนะครับมะนาวก็มะนาวแท้นะบางคนเข้ามาใหม่อาจจะไม่รู้นะเจ๊หนึ่งนะ
เดี๋ยวเราเทจากขวดเพราะเราก็คั้นเราก็ใส่ขวดมาจ้ะ
เพราะว่าเราต้องต้องยอมรับว่าเราร้านเราจะราคาสูงนะครับ เพราะวัตถุดิบมันก็ ใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าร้านอื่นเขาแหละ เพราะส่วนมากลูกค้าเราก็กล้าจ่ายเราก็กล้าทำไงเจ๊หนึ่ง <laughs> แต่เราก็ไม่กล้าทำใช่ไหม
หมึกไข่ ไม่มีเลยค่ะปีนี้งดจ้ะ
อืม เจ๊หนึ่งมีครับแต่ว่าเจ๊หนึ่งเขาไม่ไปเพราะว่า
งด
งดช่วงนี้
ไม่ได้หยิ่งนะเจ๊เหนื่อย
เหนื่อย
เพราะว่าเจ๊ทำออนไลน์อยู่แล้วด้วยไงเรามีจัดส่ง
ออนไลน์ใช่
หนูอยากกินไม่ต้องรอเจ๊ไปกรุงเทพหรอกออนไลน์ก็ถึง สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งให้ก็ถึงแล้วจ้ะ
เพราะคิวออนไลน์เรา
แต่ว่าพี่หนึ่งจะมีคิวส่งทุกวันจันทร์
ใช่
ของจะถึงวันอังคารหรือพุธถ้าต่างจังหวัดไกลจากกรุงเทพก็อาจจะเป็นวันพุธแต่ส่วนมากที่พี่หนึ่งเช็คส่วนมากก็จะเป็นวันอังคารซะส่วนใหญ่ที่ได้รับ นี่เป็นข้าวโพดมะม่วงนะคะ
ต้องบอกไปทียืนกี่ชั่วโมงเจ๊หนึ่ง
โหยืนเยอะอะ
สี่โมงยัน สามทุ่มครึ่ง
ใช่ไหม <laughs>
โอ้ นี่ไงถาม รอนานไหมซีคอน
นานค่ะ
นานมาก โอ้แล้ววันนี้มาเที่ยวเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อืม ซีคอนคือเปิดห้างก็คิวเกือบเต็มแล้วอะ
หกโมงเย็นของก็หมดแล้ว เจ๊ก็กลับบ้านนอนแล้ว <laughs> กลับที่พักนอนได้
เป็น organize อื่นเขาอาจจะว่าได้นะ <laughs> แต่ว่าของมันหมดกลางคันไงเจ๊หนึ่ง ปิดร้านแล้วร้านอื่นก็ยังขายอยู่เลย
โอ้โห จ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกปูม้าหอยแครงหมึกไข่ไข่ปูจ้า
ต่อไปเลยจ้า
ค่ะเมนูสุดท้ายนะคะปิดเมนูด้วยกันเอ้ยปิดคลิปนี้ด้วยกับเมนูหมึกไข่นะคะไข่ปลาแซลมอนจ้า
เข้าไปดูคลิปกันได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะสั่งนะสั่งไม่ถูกนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นแคปรูปเมนูมาก็ได้ค่ะแล้วก็มาสั่งออนไลน์ค่ะแคปมา
จะส่งหนึ่งถึงสองวันนะครับเต็มที่ก็สามวันนะครับไม่รวมมาจัดส่งนะ
จ้า เราจะมีคิวทุกวันจันทร์นะคะลูกค้าสะดวกคิววันจันทร์ไหนก็ระบุได้ของแต่ละเดือนนะคะ
ไม่ต้องกลัวของเน่าของเสียนะเพราะว่าเป็นรถควบคุมความเย็นนะครับต้องแจ้งว่าอย่างนี้นะครับ แนะนำลูกค้านะครับถ้าถ้าส่งอาจจะส่งไปนิดนึงนะครับลูกค้าแชร์ กับเพื่อนได้เลยนะครับว่าเพื่อนสั่งอันนู้นเราสั่งอันนี้อย่างเงี้ยครับมันก็จะถูกลง เพราะว่ากล่องนึงเนี่ยใส่ได้สี่ถึงห้าชุดเลยนะครับ ลังโฟมแล้วก็แพ็คน้ำแข็งไปเต็มที่เลยนะครับ สั่งกับเพื่อนคนละชุดสองชุดก็ได้นะครับค่าส่งก็จะถูก ค่าส่งเราก็บวกค่าน้ำแข็งค่าลังโฟมนะครับไม่ได้ชาร์จเพิ่มนะเจ๊หนึ่งนะใช่
มันเป็นเหมาจ่ายนะคะรวมกับค่าจัดส่งเลย
ครับเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับเราก็ปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามเพจกันด้วยนะครับแล้วก็ YouTube นะครับเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากครับ
เรามีสองเพจนะคะกับหนึ่ง Facebook นะคะแล้วก็หนึ่ง TikTok ค่ะ
ครับ ครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับเจ๊หนึ่งนะ
จ้าบ๊ายบายค่ะ ถูกใจไหมคะ <laughs> คุ้มกับที่ตากฝนมาหาหนูใช่ไหมคุณส้มค่ะส้มโอ ของคุณส้มโอสองร้อยห้าสิบจ้า